วันนี้เป็นวันพระ แรมแปดค่ำเดือนห้าปีสี่แปด วันนี้ถ้าจะว่าเป็นวันสำคัญก็คือเป็นวันสำคัญ องค์หลวงตา มหาบัว ท่านทำบุญ วันครบ วันมรณภาพโยมแม่ของท่าน แล้วก็ท่านก็ยกประเด็นขึ้นมาว่า เป็นวันทำบุญเปิดโลกธาตุ คือคำว่าโลกธาตุเนี่ย ไม่มีประมาณ กามโลกรูปโลกอรูปโลกคือว่าสามโลกธาตุ สามโลกธาตุนี้ ยังจัดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ยังไม่ถึง ขั้นอริยชน ยังเป็น จิตวิญญาณหรือว่าดวงวิญญาณถึงจะมีบุญกุศลมาก ถึงจะไปอยู่พรหม ก็ยังวกวนเวียนมาเกิด ในที่ต่ำสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่คือไม่คือไม่แน่นอน ยังไม่ถึงขั้น ที่จะก้าวเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ ยังเป็น ยังอยู่ในวัฏวนอยู่ ยังอยู่ในวังวนอยู่ ถ้าเป็นอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปแล้วอันนั้นจัดเป็นอริยชน พร้อมที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้แต่นอกจากนั้นลงมา เรียกว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลกเนี่ย แปลว่ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพราะนั้นที่หลวงตาทำบุญในวันนี้ก็ ยกประเด็นโยมแม่โยมมารดาของท่านขึ้นมาเป็นหลัก จากนั้นท่านก็ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ชวนญาติโยม ลูกหลาน ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้เป็นการทำบุญใหญ่ ประจำปีวัดขององค์หลวงตา คือยกประยกโยมแม่ของท่านเป็นหลัก วันนี้รู้สึกคนจะมากนะวันนี้ที่วัดป่าบ้านตาด เพราะนั้นวัดของหลวงพ่อก็ สำหรับหลวงพ่อเอง หลวงพ่อก็ได้เอา จตุปัจจัยเข้าไปถวาย ร่วมสมทบ ในการทำบุญในครั้งนี้ด้วย แต่เมื่อเช้าเนี่ยก็ให้เตรียม พวกอาหาร ไปถวายแล้วก็จตุปัจจัย เอาไปถวายองค์หลวงตาด้วย วันนี้ทางในครัวก็ไปเกือบหมด <laughs> ยังเหลืออยู่คนเดียวให้ดูแลพระ นะอันนี้ก็คือ การทำบุญ การสั่งสมบุญกุศล พวกเราถ้าหากว่าไม่ทำบุญ ไม่รู้จักการทำบุญไม่รู้จักการการสร้างกุศล เหมือนกับไม่รู้จักการเตรียมตัวหาเงินนั่น ถ้าว่าพวกเรา ไม่เตรียมตัวหาเงิน วันพรุ่งนี้ วันต่อๆไปข้างหน้า เราจะกินเราจะใช้อะไร ถ้าเราไม่เตรียมตัวไม่หาเงินตั้งแต่บัดนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะ การสั่งสมบุญก็เพื่อชาติหน้าชาติต่อไปว่าเราจะได้ เมื่อเราเกิดมาพบหน้าชาติหน้าเราจะ บุญกุศลของเราที่ได้สั่งสมไว้ก็จะเกื้อกูลหนุนเราแต่ถ้าว่าเราไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้ ที่ไหนจะมาเกื้อกูลหนุนเราได้เหมือนกับเราไม่ได้หาทรัพย์วันนี้ไม่ได้สะแสวงหาทรัพย์ได้มาเท่าไหร่กินหมด แล้ววันพรุ่งนี้ เราจะทำยังไงถ้าเผื่อไม่ได้ทำงาน ทำอะไรเมื่อเผื่อไม่ได้ ไม่ได้เงินเราจะทำยังไง มันต้องทุกข์แน่ๆเพราะนั้น จึงทำการสร้างบุญสร้างกุศลนี่เตรียมเพื่ออนาคต การหาเงินก็เพื่ออนาคตเหมือนกัน ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาแล้วมันผ่านมาแล้วแต่อนาคตที่จะถึงเนี่ยปัญหา เพราะนั้นการสั่งสมบุญกุศล จำเป็นสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะมันไม่มีไม่ไม่ใช่จะเกิดมาเฉพาะชาติเดียว พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้แล้วบอกเอาไว้แล้วท่านรู้ท่านเห็น ท่านจึงได้บอกกล่าวเอาไว้ พระพุทธเจ้าเห็น สิ่งเหล่านี้ว่าภพหน้าชาติหน้ามีจริง ที่ท่านตรัสรู้ธรรมก็คือตรัสรู้อะไรที่โคลนต้นโพหรือว่าเง่าต้นโพ เมื่อ สองพันห้าร้อยแปดสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปีให้หลัง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมตรัสรู้อะไร ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ ไม่ใช่ชาติเดียวนะชาติหนหลัง ในชาติก่อนๆน่ะพระพุทธองค์เป็นอะไรมา ท่านก็เล่าให้ฟังในพระไตรปิฎกมีตั้งห้าร้อยชาติบ้างห้าสิบชาติบ้างสิบชาติบ้าง แต่ชาติที่แล้วพระพระพุทธองค์เป็นอะไรจึงได้มาเกิดในชาตินี้พระพุทธองค์ก็ บอกให้ฟังอีก จะนำปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ จุตูปปาตญาณการจุติของสัตว์ พระพลพระพุทธองค์ก็รู้อีกว่าการจุติการเกิดการตายของสัตว์ การวกวนเวียนของสัตว์อย่างว่าวัฏวนเนี่ย ไตรโลกธาตุ ที่หลวงตาพูด นี่แหละ คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ยทำบุญอุทิศให้แก่ใคร ที่เปิดโลกธาตุ คือดวงวิญญาณหรือว่า ญาติพี่น้องของพวกเราในอดีตชาติ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในอดีตชาติเกิดมาชาติที่แล้ว ก็เหมือนกับชาตินี้แหละไม่แพ้กัน เกิดมาจากพ่อจากแม่พ่อแม่ก็มีปู่ย่าตายาย และก็มีวงศาคณาญาติ มีลูกเต้า มีสามีภรรยาที่รักเคารพนับถือเหมือนกับชาตินี้ แต่ท่านเหล่านั้นได้ล้มหายตายจากพวกเราไปบางทีตายไปด้วยความห่วงอะไร เราหรือเราห่วงอะไรเขา เมื่อตายไปแล้ว จิตวิญญาณของท่านเหล่านั้นอาจจะวกวนเวียนอยู่ เพราะกรรม อกุศลกรรมบางอย่างทำให้เขา วกวนเวียนอยู่ เพราะนั้นพวกเราเกิดมาพบนี้ชาตินี้ ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบครูบาอาจารย์ เป็นเนื้อนาบุญ พวกเราก็เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลทำบุญทุกครั้งพวกเราก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ดวงวิญญาณของพ่อแม่ของข้าพเจ้าปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าในอดีตชาติ ถ้าหากว่าตกค้าง มีความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุข อยู่ก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เวลาเราทำบุญเราก็อุทิศส่วนกุศลอย่างนี้ทุกครั้ง อย่างวันนี้ก็เหมือนกัน อย่างวันนี้กับพวกเรา ที่หลวงพ่อได้ เอาจตุปัจจัยของวัด ของวัดเนี่ยไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของหลวงพ่อองค์เดียว เป็นของคณะสงฆ์เป็นของญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมกันทำทำบุญถวายหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้เก็บ จตุปัจจัยรวบรวมเอาไว้ บางทีก็ได้ใช้ภายในวัดบ้างบางทีก็ไปใช้ในคณะสงฆ์บ้าง ดูแลบำรุงวัดวาศาสนาค่าน้ำค่าไฟบ้าง และจำนวนที่เหลือ เราก็ไม่ได้คิดว่าเฉพาะวัดของเราอย่างเดียว นี่เราก็มองว่าเออหลวงตา ท่านได้ช่วยโลกช่วยโรงพยาบาล ช่วยโรงร่ำโรงเรียน ช่วยคนทุกข์ยาก ช่วยกระทั่งหมาพิการ หลวงหลวงตาเราไม่ใช่ช่วยธรรมดาช่วยกันนะ <laughs> โรงพยาบาลในคุกในตาราง สร้าง บ้านพักให้แก่นักโทษ หลวงตาสร้างให้หมด สิ่งไหนที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะนั้นเราเห็นว่าหลวงตาทำประโยชน์ให้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ ชาติบ้านเมือง ตลอดถึง สถานีวิทยุ ทุกวันนี้ท่านก็ ตั้งขึ้นมากับประกาศ เป็นเสียงธรรม ไม่ใช่เสียงเฉพาะเสียงท่านองค์เดียวเสียงครูบาอาจารย์หลวงปู่เทศหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่ต่างๆหลวงปู่ล่าหลวงปู่ชาครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่มีคุณธรรมเอาออกมาประกาศในสถานีวิทยุ สถานีวิทยุเหล่านั้น หลวงตาท่านก็ให้ความอุปถัมภ์ ให้การดูแลก็ได้ใช้จตุปัจจัยไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเรา เห็นว่าหลวงตาทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติให้แก่โลกอย่างมากมาย เพราะนั้นจตุปัจจัยในวัดของเรา ที่เจียดออกมาที่จะถวายองค์หลวงตาได้เพราะนั้นหลวงพ่อก็ได้ประกาศให้ศรัทธาญาติโยมคือพระเณรทุกองค์ ว่าพวกเราได้ร่วมกันถวาย จตุปัจจัยในการเปิดโลกธาตุครั้งนี้นะ ผมเองได้ ไปตีดาบเงินสดถวายองค์หลวงตาไปแล้วสองแสนบาทนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านนะที่ได้ยินนั่งอยู่ที่นี่นะ ทั้งพระทั้งญาติโยมเลยอนุโมทนาในใจนะ ให้ว่าอนุโมทนาสาธุในใจ บอกว่าไม่ใช่ของหลวงพ่อปัจจัยนี่เป็นของพวกเราทุกองค์เป็นของพวกเราทุกคน ที่ได้ร่วม จตุปัจจัยแต่หลวงพ่อเป็นผู้นำได้เอาถวายองค์หลวงตาให้หลวงตาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับ ชุมชนประเทศชาติแก่ชาวโลกที่ผู้ได้ยินได้ฟังตลอดถึงผู้ได้รับผลประโยชน์ที่องค์หลวงตาได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ไป คือส่วนหนึ่งในครั้งนี้แหละที่ทำบุญเปิดโลกธาตุ แล้วก็วันนี้ก็ได้เตรียมอาหารเข้าไปถวายองค์หลวงตาอีก แล้วก็จตุปัจจัยบางส่วน ให้ไปถวายกับมือท่านแต่สุฝากพวก พวกในครัวนะพวกเขาจะไปทำบุญนั่น อันนี้ก็ส่วนเล็กน้อยนะ อันนี้แหละคือการสั่งสมบุญกุศลเราไม่ได้ประมาทไม่ได้มองข้ามว่าการทำบุญถึงจะเป็นเล็กน้อยก็คือบุญกุศล เป็นบุญเป็นกุศลทางด้านจิตใจ ทานะคือการเสียสละคือการให้เรามองข้ามไม่ได้ ถ้าหากว่าคน เราถ้าหากว่ามีแต่อย่างอื่นไม่มีทาน เกิดภพหน้าชาติหน้า อานิสงส์ทานไม่มี การทำมาค้าขายการเป็นอยู่ก็ลำบากเพราะอานิสงส์ทานการทำบุญไม่มี เราจะรักษาศีลการเป็นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็จริง แต่ว่าการครองชีพของเราปัจจัยสี่ของเราลำบาก มันก็ไม่สมดุลกันเหมือนกัน เพราะนั้นทั้งทานด้วยทั้งศีลด้วยทั้งภาวนาทั้งสามอย่างนี้เป็นสามขาหยัก ไม่ล้มว่างั้นเถอะ ตั้งตัวได้เพราะนั้น พวกเราทุกๆท่านนะ เรา ประมาทไม่ได้ละ ว่าเราจะไม่ตกทุกข์ได้ยากในอนาคต มันไม่แน่นอนทั้งนั้นแหละเพราะนั้นการเตรียมตัวไว้ดีกว่า เพื่อความไม่ประมาทการสั่งสมบุญการสั่งสมคุณงามความดี เข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของเรานั้นนั่นแหละ เราจะมีที่พึ่งทางจิตใจคิดขึ้นมาเวลาใดจิตใจก็อบอุ่นเพราะเราได้สร้างบุญสั่งสมบุญสั่งสมกุศลเอาไว้แล้ว เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะอย่าประมาท ชีวิตของพวกเราในอดีตคืออย่างในชาตินี้แหละ ออกจากชาตินี้แล้วไปเราจะไปที่ไหน ไม่มีใครรับรองได้ไม่มีใครรับประกันได้ อาจจะคิดก่อนที่ใจจะขาดอาจจะคิดตกไปส่วนใดส่วนหนึ่งเออ มันอาจจะพลิกล็อก อาจจะไปเกิดเป็นหมูกาหมากาไก่ ถึงจะเกิดเป็นหมูหมากาไก่ก็เถอะถ้าเราได้สั่งสมบุญไว้แล้วก็คงจะเป็นหมูหมากาไก่ที่มีคุณภาพ เออที่มีศักดิ์ศรี ที่มีคนรัก หวงแหนเหมือนกันนั่นแหละเพราะเรามีบุญ บุญกุศล ถ้าทำมาแล้วไปจะเกิดในสถานที่ใดก็ช่วยเกื้อกูลหนุนในภพชาตินั้นๆเพราะนั้นบุญ สมควรอย่างยิ่งที่พวกเราควรจะสั่งสมเอาไว้เข้าสู่จิตใจ อันนี้ก็คือการ สั่งสมบุญ กุศล เข้าสู่จิตเข้าสู่เข้าสู่ใจของพวกเราวันนี้หลวงตาก็ได้ทำบุญเปิดโลกธาตุ วิญญาณประเภทไหน ที่จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในวันอย่างที่หลวงตาทำในวันนี้ แต่ถ้าว่าพี่น้องของเราตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือไปสู่สวรรค์ซะไปสู่ชั้นพรหม ก็ไม่มีโอกาสที่จะมารับได้ ผู้ที่จะมารับได้ก็คือเปรตวิสัยอสุรกาย คือวิญญาณยังล่องลอยอยู่บุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มากบางทีก็ไปตกนรกพอพ้นจากนรกขึ้นมาแล้วก็ ไม่รู้จะไปทางไหนบาปก็ไม่มากบุญก็ไม่มาก บางทีลงมาจากสวรรค์ หมดหมดบุญทางสวรรค์ลงมามามัดเป็นเปรต บุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มากไม่รู้จะไปไหน คอยญาติส่งบุญส่งกุศลให้ถ้าว่าญาติพี่น้องไปทำบุญ อย่างทำบุญกับหลวงตาวันนี้หลวงตาประกาศเออทำบุญเปิดโลกธาตุนะ ถ้าว่าญาติพี่น้อง ของเราไปทำบุญ กับ ทำบุญกับพระสงฆ์หรือทำบุญไว้ในพุทธศาสนา พอทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลเออญาติของข้าพเจ้า อยู่ในภพภูมิใดก็ตามในอดีตชาติ เมื่อข้าพเจ้าทำบุญในครั้งนี้ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากผู้ข้าเด้อ วิญญาณเหล่านั้นก็เข้ามาเหมือนกับเราแจกเงินให้เขา เเหมือนกับเราไปไปทำบุญเราได้เงินมาแล้วก็เราก็แจกเงินให้เขาเออเอานะ เออ ตามวิถีที่จะต้องได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากจากเรา เมื่อเขาได้รับเงินจากเรา บางทีได้รับมากเขาก็ตั้งตนตั้งตัวไปเกิดในภพภูมิต่างๆขึ้นมาอีก ด้วยบุญด้วยกุศลที่ได้รับ จากพวกเราแบ่งปันให้ อันนี้คือการทำบุญและอุทิศส่วนกุศล แต่ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามวิญญาณใดก็ตามถึงได้ยินว่าเออประกาศ ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเด้อ เปิดโลกธาตุกับหลวงตาเด้อ วิญญาณทั้งหลายหวังเออญาติพี่น้องของข้าเนี่ย จะได้ทำบุญกับไว้ในพุทธศาสนาหรือเปล่าได้ทำบุญ หรือเปล่าในครั้งนี้เขาก็วิ่งมา พอมาดูแล้วไม่มีใครอุทิศส่วนกุศลให้ท่านไม่มีไม่ใช่กลุ่มญาติ ไม่ใช่ที่จะจะต้องได้รับ อันนี้ก็แปลว่า เหมือนกับคน ที่ยากจนแล้ววิ่งมาเพื่อจะแบ่ง ส่วน ส่วนแบ่งแล้วว่าเด็กจะได้รับการแบ่งปัน เงินคำทรัพย์สมบัติให้บ้างก็ไม่มี อันนี้ก็แปลว่าจะทำยังไงลักษณะอย่างนั้นถ้าเป็นคนก็หน้าม้อยกลับ ถ้าว่าเป็น เปรตก็แสดงว่าหมด ไม่มีญาติพี่น้องอุทิศส่วนกุศลให้ แต่ในครั้งในครั้งนี้ องค์หลวงตาท่านบอกให้พวกเราเปิดกว้างทำบุญอุทิศส่วนกุศลทุกวิญญาณ วิญญาณไหนที่จะมีส่วนที่จะได้ รับ ส่วนแบ่ง มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่ง ส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเรา พวกเราอุทิศส่วนกุศลให้โดยไม่มีประมาณ ให้แก่ทุกวิญญาณ แต่ส่วนที่เขาจะได้รับหรือไม่ได้รับนั้นมันเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่เราเนี่ยยินดีที่จะให้ บางทีเขาอาจจะอยู่ฟากกำแพงแต่เราเอ้าเอ้าแต่มันเอาไม่ได้มันยื่นมือเข้ามาไม่ถึงจะทำยังไง อันนี้ก็สุดวิสัย อันนี้ก็ลักษณะอย่างนั้นทางเราผู้ที่อยู่ในวิสัยที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้พวกเราก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ต่อเปตชนเหล่านั้น อันนี้ก็คือการทำบุญใหญ่อย่างพวกเรา เมื่อวันที่วันที่สิบแปดที่จะถึงเนี่ยมิถุนาเนี่ย ก็ ยกคุณแม่ ชีแก้วเป็นประเด็นหลักเหมือนกัน หลวงพ่อเองก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงโยมพ่อโยมแม่ตลอดถึงวงศาคณาญาติ พอเราจะไปทำทีละคนละคน ก็ยุ่งยาก เนี่ยก็พร้อมกันกับพวกเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึง เปตชน หรือว่าญาติโยมที่มาสร้างวัดของพวกเรา ที่ล้มหายตายจากไปก่อนพวกเราแต่พวกท่านเหล่านั้นได้ เสียสละทุนทรัพย์กำลังกายกำลัง ความคิดอะไรทุกอย่างมาช่วยวัดของเรา วัดของเราพวกเราก็ได้รับความสะดวกสบายอย่างทุกวันนี้ก็เพราะ เป็นความคิดและเป็นความตั้งใจเป็นทุนทรัพย์ของท่านเหล่านั้น หลายคนที่ ล่วงลับดับขันไป พวกเราที่อยู่เบื้องหลังก็ไม่มั่นใจและไม่แน่ใจว่าดวงวิญญาณท่านเหล่านั้น จะไปอยู่ในสถานที่ใดอาจจะเป็น เปรตที่จะคอยรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราอยู่เพราะนั้นปีหนึ่ง พวกเราก็ควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แก่ ญาติพี่น้องของเราญาติโยมของเราผู้ที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล มาร่วมสร้างวัดวาศาสนาของเราด้วย เราก็เปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งอุทิศส่วนกุศล ให้ เปตญาติทั้งหลาย ตลอดถึงพี่น้องของ พวกเราทุกๆคนนั่นน่ะ ที่มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านเหล่านั้นด้วย อันนี้สิ่งเหล่านี้เรามองไม่เห็น แต่เราเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์ ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านผู้มีญาณทัศนะ ท่านมองเห็นว่าวิญญาณหรือดวงวิญญาณเหล่านั้นมี เพราะนั้นการอุทิศส่วนกุศล พวกเราก็ไม่ควรประมาท แต่บางคนก็บอกว่าเมื่อเราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปแล้ว บุญกุศลของเราจะไม่หมดเหรอเราให้เขาไปหมด แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับเรามีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง เราจุดไฟ ขึ้นมาคือการจุดไฟก็คือการทำบุญของเรานั่นน่ะเราทำบุญขึ้นมาเราจัดจุดเทียนขึ้นมา แล้วคนอื่นมีเทียนมาจุด ต่อของเราไปน่ะ ไฟของเราที่อยู่ในเทียนมันจะบกพร่องไหม ก็มีใครตอบว่าไม่บกพร่องเหมือนเก่าอันนี้เหมือนกัน การอุทิศส่วนกุศลต่อเปตญาติและใครๆก็ตามถึงจะให้อุทิศส่วนกุศลให้ทั้งหมด เหมือนกับเรามีเทียนอยู่เทียนของเราก็ไม่บกพร่องไฟเทียนของเรายังอยู่เสมอเดิม แต่คนที่ได้ไปก็ได้ ไฟไปเหมือนกับของเรา เพราะนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนั้นอย่าไปคิดว่ามันจะหมดนะ เพราะนั้นให้ทั้งหมดเลยด้วยจิตใจกว้างขวางจิตใจที่ มีมีเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่แหละ อันนี้ก็คือการ ทำบุญการสั่งสมบุญการอุทิศส่วนกุศล ส่วนตัวของเราทีนี้ ไม่ไม่ใช่แต่เพียงทำบุญกุศลเพียงเท่านี้เพียงพอยังไม่ใช่ ควรจะมีจิตภาวนาเข้ามาด้วย ก่อนหลับก่อนนอนก็ไหว้พระนั่งภาวนาพยายามทำจิตใจให้สงบทำจิตใจให้เป็นหนึ่ง อย่าคิดปรุงฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกการคิดปรุงฟุ้งซ่านออกไปข้างนอก มันมีแต่เรื่องทุกข์เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่าน ไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอกให้อยู่ในใจ ให้เฝ้าบ้าน ให้เฝ้าบ้าน เหมือนกับใจของเราเนี่ยเฝ้าอยู่ในศาลา เรื่องอะไรมาเราก็เห็นได้อยู่ในบ้านของเรา แต่เราหนีออกจากบ้านไปเตลิดเปิดเปิงไป ไม่มาเฝ้าบ้าน ขี้ตุ๊กแกขี้ข้างคาว เขาจะมาเผาบ้านเราก็ไม่รู้ เพราะนั้นอย่าไปหนีจากบ้าน ให้จิตใจอยู่ในบ้านให้มีสติอยู่กับตัวเอง เราจะได้รู้สิ่งต่างๆที่มาเกี่ยวข้อง เพราะนั้นท่านจึงให้ภาวนาให้มีสติคนที่มีสติอยู่กับตัวเองนั่น สติจะสมบูรณ์ แต่ว่าเราปล่อยจิตปล่อยใจออกไปข้างนอก ปิดจิตใจปรุงฟุ้งซ่าน เผลอๆเป็นบ้าได้เด้ใจออกจากตัวเองปล่อยใจเกินไป ปล่อยใจออกนอกลู่นอกทางเกินไป เป็นว่าคนขาดสตินะคนขาดสติแล้วเป็นยังไง คนขาดสติก็คือคนขาดสตังค์ไปไปพร้อมๆกันนะ เพราะนั้น พวกเราให้มีสติอยู่กับตัวเองให้ภาวนา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมากระทบเข้ามาหาใจทั้งหมดนั่นนะ ราคะโทสะโมหะถึงข่าวสู้มันก็ต้องได้สู้ อย่างได้ยินเทศธรรมเทศนาของหลวงตาเมื่อเช้าเนี่ยมีโยมเข้าไปถาม หลวงพ่อนั่งรถไปหลวงพ่อเนี่ย พอเดี๋ยวนี้หลวงตาเทศเนี่ยได้ยินมาในวิทยุแต่ หลวงพ่อก็กดเทปไปหลวงหลวงตาก็พูดเลย มีโยมถามว่า กับผมใจร้อน จะจะทำวิธียังไงจะปล่อยให้มันเลยตามเลยหรือว่า จะสู้กับมัน หรือจะพิจารณาอะไร หลวงตาบอกว่าปล่อยไม่ได้ต้องสู้ลูกเดียว พอฟังขึ้นมาเราก็รู้แล้วว่ามันร้อนอะไร มันไม่มีที่อื่นที่จะร้อนหรอกเรื่องกามมาราคะเท่านั้น ที่จะทำให้ใจร้อน เพราะนั้นต้องพิจารณา พิจารณาอสุภะให้มาก ต้องพยายามอดนอนผ่อนอาหาร ต้องพยายาม สู้ให้อย่างสุดๆถ้าเอาชนะตัวนี้ได้แล้วตัวอื่นเบาละทีนี้ แต่ถ้าว่าตัวเอาชนะตัวนี้ไม่ได้อย่าหวังเลยตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่มากกองทัพตัวนี้ เรื่องกามราคะเพราะนั้นต้องสู้ลูกเดียว ต้องสู้ด้วยสันติวิธีสู้ด้วยความเพียรพิจารณาให้มาก พิจารณาอสุภะให้มากพิจารณาความตายให้มาก พยายามแยกแยะ ส่วนแบ่งส่วนให้มากในร่างกาย อย่าให้มันถือว่าเป็นร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญเสร็จสวยงดงาม ต้องสู้นะสู้จุดนี้เอาละพอเข้าใจไหม ท่านพูดเมื่อเช้านะฟังฟังดูแล้วเป็นคติธรรม อันนี้สำหรับภาคปฏิบัติเท่านั้นนะแต่ พวกผู้ที่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติก็ฟังแล้วก็คงจะงงเหมือนกันเออท่านพูดเรื่องอะไร แต่สำหรับผู้ปฏิบัติแล้วถึกเข้าใจ เข้าใจ ท่านสู้จุดไหน คือทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจทั้งหมด ใจของเราเป็นผู้รับภาระรับเรื่องต่างๆถ้าว่าใจของเรามันหนัก มันหนักเรื่องอะไรมันร้อนเรื่องอะไรนี่มันออกมาจากใจทั้งหมดถ้าเราพลิกล็อกป๊อกทีเดียวเท่านั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทิ้งโยนทิ้งตู้มหมดไปเลยใจมันก็เบาสบายโล่งไปหมดเลย คิดมาขึ้นมาเวลาใดมันก็โล่งไปหมดเพราะเราไม่ได้แบกมัน จะไปแบกมันทำไม แบกกระดูกแบกเนื้อหนังมังสา มันเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นสวยงามใช่ไหม ถ้ามันสมมติว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมันก็แบก ถ้ามันเห็นว่า ในสิ่งเหล่านั้นก็คืออย่างนั้น เออมันจะหาสิ่งที่ไหนเป็นสาระได้ คนตายมันไม่รู้กี่คนพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติใครๆก็ ล้มหายตายจากไปทั้งนั้นแหละ ถ้าว่าพิจารณาพิจารณาได้อย่างนั้นแล้วมันโยนทิ้งในใจตึ้ม โล่งเบาสบาย อันนี้คือ เป็นจุดที่ต่อสู้อย่าง หนัก ถ้าพ้นตัวนี้ไปแล้ว เบาแล้วนะ มีแต่ใช้มหาสติใช้มหาปัญญาอย่างละเอียดเท่านั้นเอง สู้ สรุปแล้วก็คือท่านตรงนี้ก็คืออะไร ถ้าว่าตามหลักแล้วก็คือ การสู้วางตัวนี้ได้ก็คือพระอนาคามีตรงๆเลยนะโดยตรงเลยนะ ถ้าสู้ชนะตัวนี้ได้ เรื่องกามกิเลสราคะโทสะมัน มันเป็นด่านแรกเลยที่จะต้องสู้อย่างขนาดหนัก ถ้าว่าสู้ตัวนี้ชนะแล้วเนี่ย ปล่อยวางได้แล้วเนี่ยหมด จิตใจเป็นพระอนาคามียังเหลือแต่อวิชชาเท่านั้นเอง ต้องใช้มหาสติมหาปัญญาพิจารณาจุดนั้นขุดค้นเข้าหาจุดนั้น แต่นี่ก็คือด่านแรกที่มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างต้องอดต้องทน บางทีก็ต้องร้องห่มร้องไห้ น้ำตาไหลเลยเพราะสู้มันไม่ได้ทั้งที่รู้รู้อยู่แต่มันก็เอาชนะต่อหน้าต่อตาเราเอายังไง เพราะนั้นครูบาอาจารย์ ท่านอยู่ในป่าดงพงไพรท่าน <laughs> อย่างหลวงปู่จวนท่านเอากระดูกช้างแขวนคอตัวเอง <laughs> เดินจงกรม <laughs> คนทั้งหลายไปเห็นเขาหมด เขาก็คงจะว่าท่านเป็นบ้านั่นนะแต่ท่านไม่ใช่ท่านพิจารณาดูมันทำไมไม่เห็นกระดูกทำไมเอากระดูกช้างแขวนคอ <laughs> เดินจงกรมเออมีขนาดนั้นเลยครูบาอาจารย์ท่านอยู่ในป่าดงพงไพรแต่พวกเราได้ยินพวกเราก็จะแปลกใจนะแต่ท่านปฏิบัติท่านรู้แก่ใจของท่านท่านเป็นบ้าหรือท่านไม่เป็นบ้าท่านรู้ ว่ามันใจมันหลงอะไร มันหลงกระดูกใช่ไหม <laughs> ต้องกระดูกแขวนคอมันจะเป็นไง นั่นแหละอันนี้แหละคือภาคปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนาเป็นเทคนิค ของแต่ละองค์ที่จะเอาชนะกิเลสภายในจิตในใจของแต่ละท่านได้นะ วันนี้หลวงพ่อได้พูดเรื่อง การสั่งสมบุญกุศล เปิดโลกธาตุ แล้วก็เตลิดเปิดเปิงมาถึง เรื่อง บุญกุศลเปตญาติพวกเปรต ตลอดถึงเรื่องจิตตภาวนา เอาชนะใจ ที่มันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นที่รุ่มร้อน ขุ่นเคืองเพราะอะไรนะ ไม่มีอะไรหรอกนะใจที่ขุ่นเคือง ขุ่นแค้นเนี่ยเรื่องนี้ทั้งนั้นเรื่องกิเลสทั้งนั้นน่ะนะตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะ อนุโมทนาให้พร อุทิศส่วนกุศลนะ แล้วก็พร้อมกันอุทิศส่วนกุศลอย่างที่ หลวงตาที่ท่าน ขณะนี้แต่ท่านคงจะให้ศีลให้พรเหมือนกันนะพวกเราก็น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล